สวัสดีจ้าทุกคนเป็นยังไงกันบ้างจะเลือกตั้งกันละ ก็จะมาพาเมาส์มอยเกี่ยวกับ ad เรื่องใหม่ ad ใหม่ที่พรรคชื่อดังเขาปล่อยออกมา โอ้เพื่อที่จะเรียกคะแนนเสียงแบบสุดๆ ฉันอยากรู้มากว่า target audience ของเขาเนี่ยคืออะไร เดี๋ยววันนี้เรามาช่วยกัน discuss กันว่า เอ้ย สิ่งนี้เนี่ยเป็นยังไงแล้วทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นกันยังไง คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวิดีโอที่ผิดกฎของ YouTube นะ เพราะว่าให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้ง อันนี้เป็นกฎชัดเจน อืมอีกอันนึงเนี่ยคือ อันนี้เนี่ยสามารถเป็นอยู่ในสื่อการเรียนการสอนของวิชาประวัติศาสตร์ได้เลย เพราะว่ามันแสดงถึงคอนเซปต์ของคำว่ารัฐเผด็จการได้แบบ ถูกต้องทุกคำ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง คือไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะมีสิ่งนี้ออกมาบนโลกออนไลน์ แต่ใดๆก็ตามเมื่อมันอยู่ออนไลน์แล้วมันอยู่ตลอดไป นี่จะเป็น digital footlong cheese ของ ทีมเผด็จการ และมันจะอยู่ตลอดไป เดี๋ยวมากระจายข่าวดีกว่า มาทำประวัติศาสตร์ให้มันถูกต้อง เริ่มเลย ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม หมายความว่ายังไง อันนี้คือการต่อสู้กันทางการเมืองนั่นแหละ แต่ประเทศไทยไม่ควรจะเหมือนเดิมไม่ว่ากรณีใด เพราะว่าเหมือนเดิมคือไม่เจริญ
ประเทศที่ข้าราชการเกษียณยังหาเงินเลี้ยงชีพได้ง่ายๆทุก
ถูกต้อง ไม่ว่าจะอาชีพไหน เมื่อเกษียณไปอายุ หกสิบ บวก ควรที่จะมีรัฐสวัสดิการที่ดี ซึ่งมันไม่มีมานานละ และไม่ได้รับการสนับสนุน จากรัฐบาลเดิม เพราะฉะนั้น อันนี้คือการ ขายขำ คือ ขายขี้หน้าตัวเองสุดๆ ไม่ควร
ที่
อืม ทุกอย่างเหมือนเดิมดูสิประเทศ ไม่มีวันเจริญ ช่วยทำทานข้าราชการเกษียณ อันนี้คือหมายความว่าอย่างไร พวกเธอคิดว่า หมายความว่าเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับอาชีพข้าราชการเป็นอันดับหนึ่ง และหาเสียงกับอาชีพข้าราชการ แล้วตาสีตาสาชาวบ้านทั่วไปจะอยู่ยังไง คือเขาไม่เห็นความสำคัญมากมาย อันนี้คือเป็น fake news อีกหนึ่งอย่าง คือไม่มีพรรคไหนหรอกจะมายกเลิกบำนาญข้าราชการ มันเป็นไปได้ยากมากอ่ะ อืม แล้วก็ อันนี้แสดงให้เห็นว่ามุมมองของการ บริหารจัดการ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะอาชีพอะไร อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย ได้เงิน support จากรัฐบาลแค่เดือนละ หกร้อย บาท มัน มันต้องเปลี่ยนจริงๆ อันนี้คือทำมา ขายขี้หน้าตัวเองสุดๆ พี่ไม่รู้ว่า storyline แบบนี้ทาง พี อาร์ ให้ผ่านได้ยังไง มันแบบมันขายขี้หน้ามากๆ แล้วก็ขนาดข้าราชการมีเงินเดือนจากรัฐทุกเดือน แล้วคือเป็นเพิ่มขึ้นทุกเดือนด้วย ยังไม่สามารถมีชีวิตวัยเกษียณที่ดีได้ แล้วตาสีตาสาคนธรรมดาล่ะ เขาจะอยู่ยังไง อันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลเดิมเนี่ยมองไม่เห็น ลำบาก ดูแล้วก็ เห็นใจอ่ะ อันนี้คือทำมาขายตัวเองอ่ะ ดูสิ
ประเทศ ที่งานศิลปะเบ่งบาน อวดสายตาคนทั้งโลก
เราควรจะเป็นประเทศแบบนั้นมาตั้งนานละ ประเทศที่ มีเวลา ให้ชื่นชมกับศิลปะ ทุกวันนี้แม้แต่อุตสาหกรรมเพลงอ่ะ มันก็ไม่ปังเท่าเมื่อก่อนนะ เราเคยมีความสุขกับการฟังเพลงมากกว่านี้ ทุกวันนี้แบบศิลปะ ต้องใช้เงินอ่ะ ต้องใช้ความพยายามมากเลยที่จะเข้าถึงศิลปะ และเป็นสิ่งที่รัฐไม่ support ตลอดแปดปีที่ผ่านมา อันนี้ก็ขายหน้าตัวเองสุดๆ อันนี้คือ แนวคิดโดยตรงที่มองอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นแค่ สถานที่ ของรัฐ ไม่ได้เป็นสื่อ แสดงนัยยะอะไรทางการมีประชาธิปไตยทั้งสิ้น เพราะว่าการที่เยาวชนมาเรียกร้องเนี่ยเขาต้องการซิมโบลของสถานที่เนี้ย ซึ่งสุดท้าย รัฐก็ไม่มีคำตอบให้อยู่ดีมองเป็นสถานที่ราชการ สำคัญกว่าความต้องการและชีวิตของผู้คน คุณตอบคำถามเขาด้วยความรุนแรงตลอด ระยะเวลาที่ผ่านมา ส่วนอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ น่าโมโหอะ เพราะว่ายูบิดเบือนความเป็นจริงให้กับ ประชาชนทั่วไปรู้อะ ยูทำให้ความรุนแรงมันเกิดจาก การชุมนุมอะ ซึ่งความเป็นจริงมันไม่ใช่ มือเปล่าจะไปสู้กับมือปืนได้ยังไงอะ นึกออกปะแล้วทีเนี้ยคือ publish กับทุกๆสื่อ ว่าชุมนุมโดยเยาวชนเนี่ยคือความรุนแรง อันนี้คือบิดเบือนความเป็นจริงแล้วทำสิ่งเนี้ยให้กับ ทุกๆคนรู้อะแล้วมองการที่เยาวชนมาเรียกร้องอะด้วยความสงบอะกลายเป็นความรุนแรง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่รับไม่ได้เลย และเป็นการจัดการที่เราจะจำไปตลอด แล้ววันไหนที่มันถึงยุคของเราอะ สิ่งนี้จะหมดไปแน่นอน
ประเทศที่ความเท่าเทียมเข้าถึงระดับครัวเรือน
เธอรู้ไหม ว่าการเรียกร้องครั้งเมื่อกี้ยังไม่มีข้อสรุปให้เขานะ ลองนึกดูถ้าเกิดไม่มีโควิด การชุมนุมเนี่ยจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน เราจะต้องมีคำตอบให้กับการชุมนุมในครั้งนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์วลีหนึ่งกันดีกว่า ว่าคำว่าเลือกความสงบจบที่ตืดๆๆเนี่ย ความสงบมันแลกมากับอะไร ความสงบมันแลกมากับการที่พวกเธอใช้ความรุนแรงกับเยาวชน ซึ่งเป็นสิ่งที่รับไม่ได้เลยอะ ความสงบที่มาจากความกลัว นี่คือความหมายของรัฐเผด็จการ ความสงบที่แลกมาด้วยคำขู่ว่าจะรัฐประหาร ขู่ให้เรากลัว เลือกความสงบจบที่ตืดๆเนี่ยเป็นประโยคที่ meaning ให้เราเนี่ยเกิดความกลัว กลัวที่จะถูกการใช้ความรุนแรง กลัวที่จะถูกรัฐประหาร ซึ่งมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นแล้ว ในยุคต่อไป เรามองว่าเจเนอเรชันของเราเนี่ย การรัฐประหารเนี่ยคือผิดสุดๆ และจะไม่มีใครเห็นด้วยเหมือนเดิม เพราะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปละ
วันนี้แม่ทำพะโล้ของโปรดของพ่อเลยนะ
อืม
ทำไมเราไม่โหวตกันก่อนอะ
ดูเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะ เหตุการณ์นี้เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นจริงไม่ได้เลยอะเพราะว่าทุกคนดูรักกัน สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่อยู่ไม่น่าจะเอาเรื่องนี้ไปเล่นนะซึ่งมันก็ดูตลกอะมันน่าจะเกิดขึ้นจริงไม่ได้ เพราะว่าแม่เนี่ยเลือกของที่พ่อชอบเนาะให้ให้เป็นมื้อเย็น ซึ่งไม่มีลูกคนไหนหรอกที่จะเติบโตมาด้วยสังคมครอบครัวที่อบอุ่นแล้วจะพูดแบบนี้ นอกจากมันผิดที่สถาบันครอบครัวเอง อันนี้ไม่ต้องโทษเยาวชน ไม่ต้องโทษรัฐบาล โทษการเลี้ยงดูของตัวเอง
ผมไม่ได้เลือกพะโล้ผมยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ สังคมอารยะประชาธิปไตย ต้องเริ่มต้นที่โต๊ะตัวนี้
เธอคิดว่านัยยะของ ฉากเนี้ยคืออะไร คือการที่เยาวชนพูดคำว่าประชาธิปไตยขึ้นมา แล้วเขาเนี่ยมองด้วยสายตารังเกียจ เธอคิดดูว่าประชาธิปไตยแค่ออกจากปากเยาวชนน่ะเขาไม่ เขารับไม่ได้นะ เขากลัวการมีประชาธิปไตยขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันควรจะหมดไปละยุคของอะไรแบบเนี้ย
วินาทีนี้
ดู สายตาของความแบบอึ้งรับไม่ได้ที่จะมีประชาธิปไตยเกิดขึ้น ซึ่งความเป็นจริงแล้วของครอบครัวที่เป็นปกตินะ ควรที่จะ เลือกอยู่แล้ว แม่เนี่ยดูรักลูกแล้วก็ดูเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก ก็จะถามลูกอยู่แล้วแหละว่าตอนเย็นหนูอยากกินอะไรคะ แล้วก็คุณแม่จะทำให้ ซึ่งนั่นคือสังคมที่ปกติและเป็นอยู่ และไม่มีอะไรจะมาเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้ก็คือการหาเสียงที่ ชูความเป็นเผด็จการอะแล้วใครจะเลือกคุณอะ งงอะ แปลกอะ ต้องไป setting ใหม่
ประเทศที่ไม่มีใครต้องเดือดร้อนจากการเกณฑ์ทหาร
ถูกต้อง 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 อันนี้ถูกต้องเลย เธอรู้ไหมว่า pain point ของการเกณฑ์ทหารคืออะไร ฉันพูดในฐานะที่เป็น เอ็กซ์ วาย แล้วกันนะ คือเป็นประชากรเพศชายที่จะต้องไปเกณฑ์ทหาร การเกณฑ์ทหารเนี่ยเป็นความแบบ ความกลัวของวัยรุ่นเพศชายเลยนะ ขึ้นม สี่ เนี่ย พวกฉันต้องคิดแล้วว่าทำยังไง ถึงจะไม่ต้องไปเกณฑ์ทหาร ถึงจะไม่ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ใน องค์กรอะไรแบบนั้นนะ องค์กรที่จะต้องไปตัดหญ้าไปถูบ้าน ไปแบบใช้ชีวิตด้วยการที่โดนกดขี่ความเป็นมนุษย์ การใช้ความรุนแรงจนถึงแก่ชีวิต เอาชีวิตไปทิ้ง เอาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไปทิ้งในองค์กรอะไรก็ไม่รู้อะเออ พวกฉันต้องหาวิธีนี้ขนาดไหน เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเลย ฉันเนี่ยจะต้องเลือกได้แค่สองอาชีพ คือรับราชการหรือไม่ก็เป็นหมอเท่านั้น เพื่อที่จะไม่ต้องไปเกณฑ์ทหาร อันนี้คือมันบังคับการใช้ชีวิตสุดๆ ไม่ว่าจะไปทำอาชีพอะไรอื่นๆน่ะ เราก็ยังไม่ปลอดภัยจากการเกณฑ์ทหารนะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งในการประกอบอาชีพในอนาคตของฉันเหมือนกัน เพราะฉันกลัวแล้วก็เกลียดการไปเกณฑ์ทหารนะ
สถานการณ์ชายแดน ขณะนี้เข้าขั้นวิกฤต กองกำลังไม่ทราบฝ่ายบุกเข้ามาในพื้นที่ชายแดน ทางการเตรียมอพยพประชาชนอย่างเร่งด่วน
อ้าวแล้วทหารหายไปไหนหมดนะลูก
เฉลย อยู่ในสภา มาเล่นการเมือง แล้วมันคือพวกเธอไม่อยู่ในที่ในทางของพวกเธออะเธอแปลกใจป่ะปกติแบบ ทหารยศสูงๆอะที่เรานึกถึงอะก็คือเหมือนกับ stat ในเกมอะคนที่แบบยศสูงควรที่จะมีแบบ เลเวลเก้าสิบเก้าคือมีแบบ agility มีพลังแบบเยอะๆในการสู้รบนึกออกปะ แล้วสรุปว่าความเป็นจริงคือ แค่แก่ก็มียศ อย่างนี้เลย เพื่อเป็นการสร้างอำนาจเฉยๆ ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ทางทหารอะไร และมีเยอะมาก เยอะมากขนาดนี้ก็ควรจะไปนู่นแล้ว มีพลังวิเศษแล้ว เยอะขนาดนี้ไม่ต้องใช้คนเยอะแยะมากมาย ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะทหารมีกี่คนอะสองสามแสนคนอะยังจะต้องเอาทหารเกณฑ์ไปทำอะไรอะ งงอะ ถ้าเกิดว่าทุกคน active อยู่ในที่ของตัวเอง whatever พวกเธอไม่ทำงานอะ
เขาเลิกเกณฑ์ทหารนานแล้วยาย
เนี่ย มันไม่เท่ากันนะ ยกเลิกเกณฑ์ทหารไม่เหมือนกับยกเลิกทหาร ยกเลิกเกณฑ์ทหารก็ยังมีทหารเหมือนเดิม แล้วทหารไปไหนอะอยู่ไหน พี่ พี่ก็ต้องออกรบหน่อย หรือว่าจะมาใช้แค่ทหารเกณฑ์ งงอะ ก็เลยจะบอกว่า เราเนี่ย ทหารเกณฑ์เนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้าง ไม่มีประโยชน์อะ ไม่มีประโยชน์เลยอะ ในทางการทหารอะ ตอนนี้อาชีพทหารเป็นเหมือนอาชีพตลกอะ เป็นเหมือนอาชีพที่ไม่มีอะไรเลยให้สังคมอะ เออ ต้องบอกไปก่อนว่ามันไม่ใช่อาชีพที่ คนประชาชนมองว่ามีเกียรติเหมือนเหมือนกับที่สอนกันมา เพราะมันไม่มีภาพให้เห็นอะ อืม ทุกวันนี้มันเป็นการเล่นบทตลกอะ สิ่งที่พวกยูจะต้องแก้ปัญหาไม่ใช่แก้ปัญหาที่ประชาชนนะ ยูต้องแก้ปัญหาที่องค์กรของตัวเองอะ หนึ่งเลยคือทำให้อาชีพมันมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เข้ากับสังคมได้เหมือนที่ท่องกันมา ทุกวันนี้อาชีพทหารเป็นอาชีพที่ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี เป็นอาชีพที่เล่นตลก เพราะฉะนั้นพวกเธอต้องทำให้ตัวเองมีเกียรติมีศักดิ์ศรีก่อน นอกจากการใช้ความรุนแรงกับประชาชน การใช้อำนาจที่ไม่เหมาะสมอะทำอาชีพทหารให้เป็นอาชีพสิ มันไม่ได้ใช้สมองอยู่แล้วนี่ อาชีพทหารเนี่ยนะ ประเทศไทยเนี่ยอัตราการว่างงานมันเยอะ ก็เอา คนไทยผู้ชายที่เขาแบบหางานไม่ได้ แล้วทำให้อาชีพทหารเนี่ยเป็นจ็อบที่รู้สึกว่าได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสม มีการเทรนและมีการเกิดประโยชน์ ทำให้คนอยากไปเป็นทหารสิ เออนี่แหละคือการแก้ไขปัญหา ไม่งั้นก็ ก็จะกลายเป็นอาชีพตลก ตลอดไปอ่ะ ไม่มี value ในให้สังคม เพราะว่า อาชีพเกณฑ์ทหารเนี่ย เป็นภาระของใครอ่ะ คนรวยไม่ได้เกณฑ์นะ คนมี privilege ไม่ได้เกณฑ์นะ เพราะเขามีเงินจ่ายเพื่อที่จะไม่ต้องเกณฑ์ทหาร คนที่จะเกณฑ์ทหารเนี่ยคือคนที่ไม่มีอ่ะ คนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวที่อยู่ในชั้นรากหญ้า ที่เขาไม่มี power ไม่มีเงินพอที่จะจ่ายเพื่อที่จะไม่ต้องเกณฑ์ทหาร มันก็ suffer อะเพราะว่าจากการที่ลูกชายคนหนึ่งมีเงินเดือน กำลังสร้างอนาคต สองปีมันนานนะ กับ คุณภาพชีวิตแล้วก็รายได้ที่เขาจะสามารถทำได้อะเอาอนาคตไปทิ้งกับอะไรก็ไม่รู้อะ ที่เงินเดือนน้อยถูกกดขี่ความเป็นมนุษย์อะ เออ มันไม่มีใครอยากไปทำแบบนั้นหรอก แล้วมันไม่เกิดประโยชน์อะไรด้วยอะ มันควรจะหมดไปตั้งนานแล้วอะ เออ
ประเทศ ที่มีสิทธิเสรีภาพ เราจะทำอะไรก็ได้
ควรจะถูกต้องนะ เธอคิดดูว่าเขาอะไม่อยากให้สิทธิเสรีภาพเราขนาดไหนจนต้องเอามา make fun เอามาทำเป็นโจ๊กอะว่าอะสิ่งที่เขากลัวมีอะไรบ้าง กลัวประชาธิปไตย กลัวสิทธิเสรีภาพ แล้วประเทศไทยมันจะไปไหนอะ นี่คือความหมายของ mindset รัฐเผด็จการแบบสมบูรณ์แบบ เธอมันน่ากลัวมาก เอาไปเข้าสู่การเรียนการสอนด่วน
หนู
อ่า ผู้หญิงใส่สายเดี่ยว
เพื่อนที่บริษัทแม่
ดูเป็นแต่งตัวแรง
เขามาบอกแม่
อ่า ลูกสาวมีคลิปเสียวหลุด เป็นปัญหาของรัฐบาลเหมือนกัน เรื่องคลิปเสียวหลุดจะไปปกป้องเขาได้ยังไง อืม แล้วคลิปเสียวหลุดนี้มันเป็นยังไงอะ งงทำไมถึงสื่อสารมาในเรื่องของคลิปเสียวหลุด ไม่เข้าใจอะ อืม
มันร่างกายของหนู หนูมีสิทธิ์
น้องพูดผิดตรงไหนอะ น้องพูดถูกทุกคำนะ ร่างกายของเราเรามีสิทธิ์อะ แล้วไปทำอะไรกับเขาอะ my body my choice อะ อันนี้ก็คือจะเสียดสีเรื่องของนโยบาย sex worker คือต้องยอมรับกันก่อนว่าเมืองไทยมันไม่ใช่เมืองพุทธแบบสมบูรณ์แบบ เราอยู่กับพหุวัฒนธรรมอะเลิกเอาคำว่าเมืองพุทธมาหลอกหลอนได้ละ มันควบคุมคนเกินไปอะอย่าใช้ศาสนามาสร้างความเกลียดชังให้กันเลย เพราะว่า sex worker เนี่ยเป็นอาชีพที่มีอยู่ และจะอยู่ตลอดไป ยอมรับว่ามันมีเถอะ แล้วทำให้เขาอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างปกติ เก็บภาษีเขาก็จะได้เงินไปทำอย่างอื่น สองคือให้สวัสดิการตรวจโรค เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เขา มีโรคทางเพศสัมพันธ์หรือว่าไปแพร่เชื้อต่อ อันนี้ก็จะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของคนได้หลากหลาย งงอะและการที่ sex worker ถูกกฎหมายก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็น sex worker ได้นะ คนที่กำลังเบะปากให้อยู่อะอยู่เป็นไม่ได้แน่นอน เพราะว่าจิตใจบริการไม่มี แล้วก็ มีการซื้อมันต้องมีการ อยากซื้ออะคนก็อาจจะไม่ได้อยากซื้อเธอทุกคน มันต้องมี demand supply yes อืม
และงานประจำอ่ะทำให้ตายไงก็ไม่รวยหรอก
อันนี้เนี่ย คือกำลัง ทำร้ายตัวเองอยู่เพราะว่า สิ่งนี้คือความรับผิดชอบของรัฐบาลแปดปีละ มันเหมือนเดิมอะทำไมทำยังไงมันถึงจะรวยอะอยู่ควบคุม เงินเดือนขั้นต่ำค่าแรงขั้นต่ำได้ไหมอะแปดปีอะ ไม่ได้อะอันนี้คือทำมาขายขี้หน้าตัวเองสุดๆ มันเป็นหน้าที่ของพวกเธอแล้วเธอทำไม่ได้อะแล้วเธอยังเอามาประจานตัวเองแบบนี้อีก อายอะอายแทนอะ เป็นพี่พี่ไม่แอปพรูฟนะ สตอรี่เนี้ย มันขายหน้าหรือว่าเธอโดนแกล้งหรือเปล่าโดนเอเจนซี่แกล้ง
ประเทศ ที่
เธอคิดว่ารูปบนหิ้งเนี่ย หายไปเพราะว่าอะไร จริงๆแล้วเนี่ยมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมีมานานแล้วนะ แต่เพิ่งมาถูกบังคับใช้อย่างไม่เหมาะสมกับประชาชนเมื่อ ไม่กี่สิบปีมาเนี้ย และที่ รูปบนหิ้งเนี่ย เสื่อมความนิยมลงเพราะการบังคับใช้มหนึ่งหนึ่งสองที่ไม่เป็นธรรม โดยผู้ที่มีอำนาจคนที่ทำร้ายทำลายรูปปั้นบนหิ้งเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เยาวชนนะ คือคนที่มีอำนาจ ในการบังคับใช้กฎหมายอยู่กำลังทำลายสถาบันที่อยู่กับประเทศไทยมาอย่างยาวนานอยู่ คนที่ทำลายรูปบนหิ้งที่แท้จริง ก็คือคนที่บังคับใช้กฎหมายเพราะฉะนั้นต้องทำให้มันถูกต้องและรูปบนหิ้งเนี่ยจะอยู่กับประชาชนไปได้อีกนานจะอยู่กับสังคมไปได้อีก เพราะว่าเกิดการยอมรับ ลองไปคิดดูแล้วกัน เพราะว่าความคิดเพราะว่าความคิดของคนยุคนี้ไม่เหมือนยุคก่อนละ จะมาอยู่กับความกลัวอยู่กับกฎหมายที่ไม่เหมาะสมไม่ได้เพราะว่าความนิยมต่างๆมันจะเสื่อมไปเอง อย่างเช่นพรรครัฐบาลเดิม ก็จะไม่มีวันอยู่ได้ตลอดไป เพราะว่า Young Generation เนี่ยไม่เอาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันหมดยุคของพวกเธอแล้วอะ อืมขอทานพะโล้ sex worker รูปบนหิ้ง อืม เขาก็ยังอยู่ที่เดิมแหละ รูปบนหิ้งอ่ะ คุณอยากให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมจริงเหรอ จริง ไม่มีใครอยากให้มันเหมือนเดิม มันเหมือนเดิมคือมันไม่เจริญไม่ไม่พัฒนา สิ่งที่อยากจะบอกก่อนจะจากไป ฝากถึงน้องๆ Gen Z หรือน้องๆ New Voter เสียงของพวกหนูเนี่ยมีความสำคัญมาก ห้าล้านกว่าเสียง คือจำนวนที่ Impact มาก แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย เพื่อไทยชนะอันดับหนึ่งด้วยคะแนนโหวต แปด ล้านกว่าเสียง พวกเธอคิดดูว่า ห้า ล้านเสียงของพวกเธอเนี่ย มันมีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงประเทศได้อย่างไร ถ้าพวกเธอมาใช้เสียงกันทุกคน ห้า ล้านเสียง มี power มากๆ ถึงพี่ๆ Gen X แล้วก็พี่ๆ Baby Boomer คือพี่ๆก็มีหนึ่งเสียงเท่ากันนั่นแหละ แต่ว่าก็อยากจะขอให้มองดูที่แนวโน้มของประเทศ คือเราอยากเห็นอนาคตของประเทศเรา ที่เป็นอนาคตของเยาวชนอะ เยาวชนเราอะไม่ต้องการถูกใช้ความรุนแรง ไม่ต้องการถูกกดขี่ ไม่ต้องการที่จะมีรัฐประหาร อยากที่จะแสดงความคิดเห็นและแสดงอิสระทางความคิดได้อย่างเต็มที่ และทุกอย่างจะถูกกรอบด้วยระบบประชาธิปไตย มันเป็นการเมืองยุคใหม่แล้วอะมันเป็นเจเนอเรชันของพวกเด็กๆแล้วอะเพราะฉะนั้นอย่าส่งต่อความรุนแรง อย่าส่งต่ออำนาจ อย่าส่งต่อความกลัวให้กับเยาวชน ให้กับลูกหลานของพี่ๆเลย เพราะว่าเราก็อยากเห็นประเทศมันเปลี่ยนแปลงก่อนที่เราจะตายไป คืนประเทศให้กับคนรุ่นใหม่ดีกว่า แต่ว่าก็ยังเคารพในการตัดสินใจของทุกคน เพราะว่าประเทศเราก็มีคนอยู่หลายแบบ เธอคิดดูว่าแอดสองนาทีเกือบสามนาทีเนี่ย เขาทำมาเพื่อใคร เขารู้ว่าคู่แข่งที่แท้จริงของเขาเนี่ยไม่ใช่เพื่อไทย คู่แข่งที่แท้จริงของเขาเนี่ยคือก้าวไกล เพราะเจเนอเรชันมันเปลี่ยน ก็คืออยากให้กำลังใจ อยากให้คนที่มี mindset ตรงกับเราเข้าไปเป็นตัวแทนเราในสภา เพราะว่าเขาต้องการเปลี่ยนแปลงจริงๆ เพราะฉะนั้น ก็เลือกในสิ่งที่ตัวเองอยากเลือก เพราะว่าเสียงของเราเนี่ยมันเยอะมากนะ ถ้าเกิดว่าเรามาใช้เสียงจริงๆอ่ะ มันจะแสดงถึงความเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ตัวเลขคือตัวเลข ออกมาเลือกให้มันเป็นตัวเลขให้เขาเห็นว่าความต้องการจริงๆของเราเนี่ย มันเป็นแบบไหน และสุดท้ายสังคมจะเป็นของเราอยู่ดี สุดท้ายถ้าใครไม่รู้จะทำอะไรวันที่สิบสี่นี้ ไปจับตาดูการนับคะแนนนับผลเลือกตั้งแล้วก็ถ่ายรูปผลคะแนนดิบ ส่งไปที่เว็บโหวตหกสอง เพื่อที่จะให้ฝ่ายเอกชนเนี่ยรวบรวมคะแนนนับคะแนนแยกนับคะแนนดิบต่างหากกับกกต.ดูซิว่ามันจะตรงกันไหม ถ้าเกิดว่าไม่ตรงกันกกต.จะต้องมีคำตอบ เธอคิดดูว่าสองพันยี่สิบสามเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่รายงานผลการเลือกตั้งแบบเรียลไทม์ แต่ว่าเขาทำให้เราเห็นแสดงว่ามีอะไรผิดแปลกเพราะฉะนั้น ไปทำให้การเลือกตั้งโปร่งใสขึ้นมาอีกนิดนึงด้วยมือเรา